ครับผมสวัสดีเด็กๆทุกคนแล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับก็มาพบกับอาจารย์ชินภัทรนะครับในวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เด็กๆครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆครับ เป็นยังไงครับ ระบายสีสนุกไหมครับ นอกจากที่เราได้ระบายสีนะครับ เรายังได้ลองเอาโทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตมาสแกนดูนะครับ รูปที่เด็กๆระบายแล้ว เป็นยังไงครับเด็กๆเกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อเกิดรูปสิงโตนะครับ แล้วก็มีรูป อุปกรณ์ต่างๆนะครับ บางคนที่ระบายรูปสิงโตเตะบอลใช่ไหมครับ ก็มีลูกบอลขึ้นมาด้วยนะครับ คนไหนที่ระบายรูปที่เขาอยู่ในห้องของเล่นนะครับ ก็มีรูปของเล่นขึ้นมาด้วยนะครับ เด็กๆครับที่เด็กๆเห็นขึ้นมานะครับ มันคือความจริงเสมือนนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า augmented reality นะครับ เรียกสั้นๆว่า AR นะครับ นะครับ ซึ่งก็ AR เนี่ยก็จะสามารถทำงานได้แบบนี้นะครับเด็กๆครับ เดี๋ยวในครั้งต่อๆไปอาจารย์ก็จะพาเด็กๆได้ลองตะลุยไปในโลกของ AR อีกดูซิว่ามีอะไรให้เด็กๆเล่นสนุกๆบ้างนะครับ และวันนี้นะครับเด็กๆครับ วันนี้ อาจารย์ชินภัทรนะครับก็มีเรื่องนะครับมาที่มาสอนนะครับให้เด็กๆฟังนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ให้เด็กๆดูนิทานก่อนนะครับ มาแล้วนะครับ
ณ ค่ำคืนหนึ่งที่บ้านของน้องเค้ก ขณะที่น้องเค้กกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่บนเตียง แล้วก็ต้องตกใจเมื่อเห็นแสงประหลาดส่องเข้ามาที่หน้าต่าง
อ๋อ นั่นแสงอะไรน่ะ
น้องเค้กจึงรีบวิ่งลงมาดูที่สวนหลังบ้าน จุดที่แสงไฟตกกระทบบนพื้น มีชุดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ยืนคุยกันอยู่ น้องเค้กแอบดูพวกชุดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์คุยกันหลังต้นไม้ พวกคอมพิวเตอร์ก็เห็นน้องเค้กมาแอบดู จากนั้นพวกคอมพิวเตอร์ก็เดินไปหาน้องเค้ก
พวกเธอคืออะไร หน้าตาไม่เห็นเหมือนฉันเลย แล้วทำไมเธอถึงมีแต่หางยาวๆ แล้วทำไมไม่มีขาล่ะ
ฉันชื่อเมาส์ แล้วที่เหมือนหางยาวๆน่ะ เอาไว้ใช้สำหรับเสียบต่อกับเจ้าตัวนั้นไงล่ะ
ส่วนฉันคือแป้นพิมพ์ มีหางยาวๆเหมือนเจ้าเมาส์ เอาไว้เสียบต่อกับเจ้าตัวนั้นเหมือนกันนะ ฉันคือจอภาพ มีหางยาวๆ เอาไว้เสียบต่อกับเจ้าตัวนั้นเหมือนกันนะ
แล้วทำไมพวกนั้นถึงเสียบต่อกับเธอหมดเลยล่ะ
เพราะฉันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดไงล่ะ ถ้าไม่มีฉันนะ พวกนั้นก็อยู่ไม่ได้ และในทางกลับกัน ถ้าฉันไม่มีพวกนั้น ฉันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
อย่างนั้นพวกเธอก็แยกจากกันไม่ได้เลยล่ะสิ
ใช่แล้ว ถ้าพวกเรารวมตัวกันเมื่อไหร่ พวกเราก็จะมีอีกชื่อหนึ่ง
อะไรเหรอ
คอมพิวเตอร์ยังไงล่ะ
แล้วพวกเธอจะไปอยู่ที่ไหนกัน ไปอยู่ที่บ้านฉันไหม
ดีเหมือนกัน พวกฉันจะได้เล่นกับเธอและช่วยงานพ่อแม่ของเธอด้วย และคืนนี้ฉันก็จะกล่อมเธอนอนไงล่ะ
งั้นช่วยร้องเพลงให้ฉันฟังด้วยได้ไหม
ได้สิ สบายมาก เรามาร่วมร้องเพลงเมาส์พร้อมกันเลยดีกว่า
เมาส์เกิดเป็นเมาส์มีความสุข ไม่เคยจะทุกข์สนุกทุกวัน อยากไปไหนก็เลื่อนไปที่ต้องการ สนุกสนานจนต้องร้องเพลง Mouse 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 อยากเป็น Mouse M O U S E จะได้คลิกไปทางซ้าย คลิกไปทางขวา เลื่อนเมาส์ไปมาทุกวัน Mouse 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 อยากเป็น Mouse M O U S E จะได้คลิกไปทางซ้าย คลิกไปทางขวา เลื่อนเมาส์ไปมาทุกวัน ทุกวัน
แล้วคืนนั้นน้องเค้กก็นอนหลับอย่างมีความสุข
เด็กๆครับ น่าเป็นยังไงบ้างครับ ระหว่างที่น้องเค้กนอนอยู่นะครับ เจ้าพวกคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ เขาก็ขยับแล้วก็เดินออกมาได้ น้องเค้กก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ คอมพิวเตอร์คืออะไรนะครับ แล้วคอมพิวเตอร์เนี่ยทำไมมันมีส่วนประกอบอยู่หลายส่วนเลย แต่ละส่วนมันชื่ออะไรบ้างนะครับเด็กๆครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาลองดูส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะครับ แบบภาพรวมดูนะครับว่าคอมพิวเตอร์คืออะไรนะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ วันนี้ เด็กๆครับ มีใครรู้บ้างเอ่ยว่าคอมพิวเตอร์คืออะไรครับ เด็กๆรู้ไหมครับ อาจารย์เชื่อว่าเด็กๆทุกคนนะครับ เคยเห็นนะครับ แล้วก็เคยเล่นคอมพิวเตอร์ด้วย แล้วเด็กๆรู้ไหมครับว่าคอมพิวเตอร์มันคืออะไรครับ นี่นะครับเด็กๆครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบเลยใช่ไหมครับเด็กๆครับ ทั้งที่ตั้งอยู่บนโต๊ะใช่ไหมครับ แบบที่เป็นเครื่องใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็แบบที่มีแต่หน้าจอก็มีใช่ไหมครับ แล้วก็แบบที่เป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแบบพกพาได้ก็มีนะครับเด็กๆครับ เนี่ยคอมพิวเตอร์มีหลายแบบเลย และเด็กๆรู้ไหมครับว่าคอมพิวเตอร์มันคืออะไรครับ เดี๋ยวอาจารย์ชินภัทรจะขอเฉลยให้เด็กๆฟังนะครับว่าคอมพิวเตอร์นะครับก็เป็นอุปกรณ์นะครับที่เอาไว้ให้เราประมวลผลนะครับ แล้วก็ใช้ประมวลผลในสิ่งที่เราต้องการนะครับเด็กๆครับยกตัวอย่างเช่นคอมพิวเตอร์ประมวลผลอะไรให้เราได้ครับเด็กๆครับ สมมุตินะครับ ถ้าเด็กๆบอกว่าเอ๊ะเด็กๆสงสัยว่าเด็กๆมีรถจักรยานอยู่2คันแล้วก็คุณพ่อก็มีรถจักรยานอีก1คัน ทั้งหมดนี้เรามีรถจักรยานรวมกันเป็นกี่คันเราสามารถให้คอมพิวเตอร์นะครับบอกเราได้นะครับเด็กๆครับ ว่าเนี่ยทั้งหมดเราจะมีรถกี่คันนะครับเนี่ยเขาก็สามารถที่จะประมวลผลนะครับ แล้วก็บอกกับเราได้ นอกจากประมวลผลแบบนี้นะครับเด็กๆครับ ถ้าเด็กๆต้องการที่จะดูการ์ตูนเรื่องอะไรใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์เข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะค้นหานะครับ แล้วก็ประมวลผลการ์ตูนนะครับ เรื่องที่เราอยากดูออกมาให้เด็กๆได้ด้วย แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่วันนี้เรามาดูส่วนประกอบต่างๆของคอมพิวเตอร์กันก่อนนะครับ เด็กๆครับ เนี่ยคอมพิวเตอร์นะครับเด็กๆครับ จะมีวิธีการทำงานอยู่ 3 อย่างนะครับ ดูรูปแรกนะครับเนี่ย3อย่างดูซิว่า 3 อย่างนะครับ รูปสีฟ้าๆนะครับ รูปคีย์บอร์ด รูปเจ้าคีย์บอร์ดเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าอุปกรณ์รับเข้านะครับ หรือว่า Input นะครับเด็กๆครับ อุปกรณ์เหล่านี้นะครับ ก็จะรับข้อมูลนะครับ เข้าไปนะครับในคอมพิวเตอร์นะครับ อย่างเช่นนะครับ เด็กๆต้องการที่จะ อยากดูการ์ตูนเรื่อง Angry Bird นะครับ เด็กๆก็พิมพ์ว่า Angry Bird ลงไปผ่านทางคีย์บอร์ดนะครับ คอมพิวเตอร์ก็จะรู้ว่า อ๋อ เด็กๆอยากดูการ์ตูนเรื่อง Angry Bird นี่เองนะครับ ซึ่งเด็กๆครับ อุปกรณ์ Input นะครับ หรือว่าอุปกรณ์นำเข้าเนี่ย มันเปรียบเทียบได้กับอะไรของร่างกายเราครับเด็กๆครับ เห็นไหมครับ ข้างบนนี้มีอะไรบ้างเนี่ย อันแรกนะครับ มีใบหูใช่ไหมครับเด็กๆครับ ใบหูเด็กๆเอาไว้รับฟังอะไรครับ รับฟังเสียงใช่ไหมครับ เก่งมากเลย เห็นไหมครับ พอเราได้ยินเสียงปุ๊บ เราก็จะรู้แล้วว่า เอ๊ะ มีเสียงอะไรนะนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ ดวงตานะครับ ดวงตา เด็กๆครับ ดวงตาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้มองเห็นใช่ไหมครับ เด็กๆครับ ถ้าเด็กๆปิดตาไว้นะครับปิดตาไว้ เราก็จะมองไม่เห็นใช่ไหมครับ ดวงตาก็จะเอาไว้รับนะครับ ข้อมูลที่เป็นภาพเข้ามานะครับ หรือว่าที่เป็นแสงต่างๆนะครับ ต่อมาครับเด็กๆครับ รูปมือล่ะครับ รูปมือเราสามารถที่จะรับอะไรเข้าไปได้ในมือครับ เด็กๆครับ ในมือนะครับ แทนด้วยผิวหนังใช่ไหมครับ ผิวหนังเด็กๆครับ ผิวหนังเราเอาไว้ทำอะไรนะ เด็กๆลองเอานิ้วจิ้มไปที่แขนสิครับ จิ้มแรงๆสิครับ ลองตีไปครั้งหนึ่งสิครับ เป็นยังไงครับเด็กๆครับ ก็จะรู้สึกเจ็บใช่ไหมครับ เนี่ยครับเด็กๆครับ ผิวหนังเนี่ยเราก็จะสามารถรับความรู้สึกได้ใช่ไหมครับรับความรู้สึกเข้าไปในผิวหนังได้ และทีนี้ นี่แหละครับเด็กๆครับ อันนี้อะไรเนี่ย เอาไว้ทำอะไรครับ จมูกเอาไว้ดมกลิ่นถูกต้องนะครับ ถ้ามีกลิ่นหอมๆนะครับ แล้วก็ใช้จมูกดมกลิ่นดูได้นะครับว่า กลิ่นหอมๆที่เราได้ยินที่เราได้กลิ่นนะครับ มันคือกลิ่นของอะไรนะครับ แล้วก็จะใช้จมูกนะครับ ทีนี้นะครับ ต่อมา รูปอะไรครับเด็กๆครับ รูปปากนะครับ รูปปากนี้ เราก็จะใช้รับอะไรครับเด็กๆครับ ใช้รับรสชาตินะครับ ใช้ปากในการใช้ลิ้นนะครับ ในการรับรสชาติต่างๆ ที่เรากินเข้าไปในปากนะครับ ถ้าขนมหวานนะครับ พอเด็กๆเอาเข้าปากแล้วนะครับ โดนต่อมรับรสที่อยู่บนลิ้นแล้ว เด็กๆก็จะรู้ว่า ขนมนี้มีความหวานนะครับ หรือว่าถ้าเด็กๆกินยานะครับ พอมันยาไปโดนลิ้นใช่ไหมครับ เด็กๆครับ ก็จะมีความขม เด็กๆก็จะรู้นะครับว่าอ๋อ นี่เองที่ทำให้ยาขมก็คือตรงลิ้นนะครับ ที่รับ รสชาติต่างๆนะครับ อุปกรณ์พวกนี้นะครับเด็กๆครับ ก็จะเปรียบกับอุปกรณ์ที่นำข้อมูลเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับเด็กๆครับ เรียกว่าอุปกรณ์ Input นะครับเด็กๆครับนี่นะครับ ต่อมาพอเรารับข้อมูลต่างๆนั้นเข้ามาแล้วนะครับ พอเราได้ยินเสียงนะครับ เราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเสียงที่เราได้ยินนั้นน่ะเป็นเสียงอะไร เราต้องใช้อะไรครับที่อยู่ในหัวคิดก่อนว่า ถ้าเสียงเหมียวเหมียวเหมียวเนี่ย มันต้องเป็นเสียงของ แมวใช่ไหมครับ เราต้องใช้สิ่งที่อยู่ในสมองของเราที่อยู่ในหัวนะครับก็คือสมองคิดก่อนว่า กลิ่นที่เราได้รับมาเนี่ย เสียงที่เราได้ยินมาเนี่ยรูปที่เราเห็นมาเนี่ยมันคืออะไรนะครับเราจะใช้สมองนะครับในการประมวลผลก่อน คอมพิวเตอร์ก็มีสมองที่ใช้ประมวลผลเช่นกันนะครับเด็กๆครับ ต่อมานะครับสุดท้ายนะครับจะเป็นอุปกรณ์ output นะครับอุปกรณ์แสดงผลนะครับ เวลาที่เด็กๆใช่ไหมครับอยากดูการ์ตูน เรื่อง Angry Bird เด็กๆก็พิมพ์ว่า Angry Bird ใช่ไหมครับ สมองของคอมพิวเตอร์ก็จะไปคิดว่าอ๋อต้องหาการ์ตูนเรื่อง Angry Bird ให้เด็กๆนะ ทีนี้พอเขาหาการ์ตูนเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะแสดงออกมาทางไหนครับเด็กๆให้เด็กๆได้ยินครับได้ฟังได้เห็นครับตรงนี้ แสดงออกมาทางจอภาพนะครับเด็กๆครับ นี่นะครับข้อมูลต่างๆก็จะแสดงออกมาทางจอภาพนะครับ แต่ว่าข้อมูลที่เป็นเสียงก็จะแสดงออกทางลำโพงนะครับ นี่แหละครับเด็กๆครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วถ้าเป็นคนล่ะครับคนจะแสดงออกทางไหนครับเด็กๆครับ ทางการกระทำนะครับ ทางการกระทำต่างๆ ถ้าอาจารย์บอกเด็กๆทุกคนครับ ทั้งหมดกระโดดตบ1ครั้ง เด็กๆใช้อะไรครับ รับเสียงมาก่อนอันดับแรก ใช้หูใช่ไหมครับรับเสียงมา แล้วก็พอรับเสียงมาแล้ว สมองก็จะคิดใช่ไหมครับว่า อาจารย์ชินภัทรบอกว่าให้ กระโดดตบ1ครั้ง จากนั้นนะครับ เราก็จะกระโดดตบ1ครั้งตามที่สมองสั่งนะครับ นี่นะครับเด็กๆครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มี input process แล้วก็ output นะครับเนี่ยนะครับ การทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ และเด็กๆครับมาดูซิว่า อุปกรณ์นะครับของคอมพิวเตอร์เนี่ย ที่เป็นอุปกรณ์ input นะครับ ที่เอาข้อมูลเข้าคอมพิวเตอร์เนี่ย มีอะไรบ้างเด็กๆมาดูนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่เอาข้อมูลเข้านะครับเด็กๆครับ input นะครับ อันแรกเลยครับนี่คีย์บอร์ดใช่ไหมครับเด็กๆครับเขาชื่อว่าคีย์บอร์ดนะครับเด็กๆครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้เด็กๆได้ฟังเพลงคีย์บอร์ดในวันต่อไปนะครับ ต่อมาครับ คีย์บอร์ดเด็กๆครับคีย์บอร์ดเรา ทำยังไงครับเราถึงใช้คีย์บอร์ดได้ครับ เราใช้นิ้วกดลงไปบนคีย์บอร์ดถูกต้องนะครับใช้นิ้วกดลงไปบนคีย์บอร์ด ข้อมูลที่อยู่บนคีย์บอร์ดนะครับตัวหนังสือต่างๆก็จะเข้าไปในคอมพิวเตอร์ให้เรานะครับ และอุปกรณ์ต่อมาครับเด็กๆครับนี่ ตัวอะไรครับเนี่ย ที่เขาบอกเมื่อกี้นะครับ ก็คือเจ้าเมาส์ใช่ไหมครับเด็กๆครับเนี่ยเจ้าเมาส์นะครับ มีหางด้วยนะครับเนี่ย มันคล้ายๆกับหนูนะครับเขาก็เลยเรียกว่าเมาส์นะครับเด็กๆครับ นี่นะครับเดี๋ยวเด็กๆจะได้ฝึกใช้เมาส์อันดับแรกนะครับเมาส์เนี่ยจะเอาไว้เลือกนะครับเวลาที่เราต้องการจะไปคลิกอะไรในคอมพิวเตอร์เราก็ต้องใช้เมาส์ในการเลื่อนนะครับเลื่อนตำแหน่งเคอร์เซอร์อยู่บนหน้าจอนะครับลูกศรต่างๆเราไปกดนะครับ ต่อมาเราเอาอะไรเข้าไปในคอมพิวเตอร์ได้อีกครับเด็กๆครับเนี่ยอันต่อมาเลยเนี่ย คืออะไรครับเนี่ยรูปอะไรครับ รูปไมโครโฟนนะครับ รูปไมโครโฟนเด็กๆเอาอะไรเข้าไปในไมโครโฟนได้ครับ เอาเสียงนะครับเด็กๆครับเอาเสียงต่างๆเข้าไปในไมโครโฟนได้เหมือนของอาจารย์ชินภัทรนะครับเนี่ยกำลังบันทึกเสียงอยู่ก็ใช้ไมโครโฟนในการพูดนะครับเสียงก็จะเข้าไปข้างในคอมพิวเตอร์ให้เรานะครับ และตัวสุดท้ายนะครับเด็กๆครับตัวนี้คืออะไรครับเนี่ย กล้องถ่ายรูปใช่ไหมครับหรือว่ากล้องเว็บแคมนะครับ เวลาที่เด็กๆอยากให้รูปภาพนะครับหรือว่าเด็กๆต้องการที่จะ วิดีโอคอลใช่ไหมครับแล้วก็จะต้องมีกล้องด้วยใช่ไหมครับเราถึงจะสามารถที่จะเอาข้อมูลที่เป็นรูปภาพเข้าไปในคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เด็กๆครับจำง่ายๆนะครับว่าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมันจะเอาข้อมูลเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ คีย์บอร์ดก็เอาตัวหนังสือเข้าไปในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ เมาส์นะครับก็เอาตำแหน่งที่เราต้องการกดเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ และนี้อะไรครับไมโครโฟนก็เอาเสียงของเรานะครับเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อมา กล้องใช่ไหมครับก็เอาข้อมูลที่เป็นรูปภาพนะครับเข้าไปในคอมพิวเตอร์ให้เรานะครับ เหล่านี้คืออุปกรณ์นำเข้าข้อมูลนะครับหรือว่าเรียกว่า Input นะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ ต่อมานะครับเด็กๆครับ นี่นะครับสิ่งที่เปรียบเสมือนนะครับสมองของคอมพิวเตอร์เมื่อสักครู่นี้นะครับ เปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์นะครับเด็กๆครับ มันคือนะครับ สมองนะครับของคอมพิวเตอร์หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า CPU นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นแผ่นชิปแบบนี้นะครับติดอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับเอาไว้คิดเอาไว้คำนวณนะครับไว้ประมวลผลต่างๆให้เรานะครับเด็กๆครับ ตัวนี้ก็จะเปรียบเสมือนสมองนะครับของคนเรานะครับเด็กๆครับ และตัวสุดท้ายนะครับเด็กๆครับ ตัวสุดท้าย ก็คือ output device นะครับหรือว่า หน่วยแสดงผลข้อมูลนะครับ ดูซิว่ามีอะไรบ้างนะเด็กๆ output นะครับ ก็จะมี อะไรครับเนี่ยอันแรกเลยมีใครรู้ไหมครับ มันคือจอภาพนะครับเนี่ยมันก็คือจอภาพนะครับเด็กๆครับ จอภาพแสดงอะไรออกมาให้เราดูครับเด็กๆครับ ถูกต้องครับแสดงรูปภาพต่างๆที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับที่เป็นรูปภาพต่างๆก็จะแสดงออกมาทางจอภาพนะครับ ต่อมาครับเด็กๆครับใต้จอภาพนี่แหละครับคืออะไรครับเนี่ย คืออะไรครับ ลำโพงใช่ไหมครับ นี่นะครับมันก็คือลำโพงนะครับเด็กๆครับ ลำโพงมันแสดงอะไรออกมาให้เราฟังครับเด็กๆครับ แสดงเสียงนะครับถ้าเด็กๆเปิดเพลงนะครับเพลงก็จะถูกแสดงออกมาผ่านลำโพงในรูปแบบของเสียงเพลงนะครับ และนอกจากลำโพงครับเด็กๆครับข้างๆลำโพงเนี้คืออะไรมีใครรู้บ้างเอ่ย อ๋อมันคือหูฟังนะครับเด็กๆครับหูฟังเนี่ยถ้าเราเอามาครอบหูใช่ไหมครับเราก็จะได้ยินเสียงที่ออกมาจากคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับโดยเสียงก็จะแสดงออกมาเนี่ยนะครับอยู่ในรูปแบบ เสียงนะครับที่ออกมาผ่านหูฟังให้เราได้ยินนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับเด็กๆครับ ตัวสุดท้ายคืออะไรเนี่ย มีใครเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่ใช้หรือเปล่าครับเนี่ย คืออะไรครับ คือปรินเตอร์นะครับเด็กๆครับเครื่องปริ้นหรือว่าเครื่องพิมพ์นะครับปรินเตอร์ก็จะสามารถที่จะพิมพ์ข้อมูลที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ออกมาให้เราครับในรูปแบบของกระดาษได้นะครับเด็กๆครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับ อาจารย์ชินภัทรจะให้เด็กๆนะครับ พิมพ์นะครับใบงานนะครับออกมาทำนะครับ ซึ่งถ้าบ้านไหนนะครับที่ไม่มีเครื่องปริ้นนะครับ สามารถมาติดต่อขอรับใบงานนะครับ ที่ห้องคอมพิวเตอร์กับอาจารย์ชินภัทรได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครที่มีใบงานแล้วก็สามารถ มีเครื่องปริ้นนะครับ ก็สามารถปริ้นได้เลยนะครับ หรือว่าทำผ่านแท็บเล็ตที่มีปากกาเขียนก็ได้นะครับผม นี่นะครับ เด็กๆครับ และทีนี้นะครับวันนี้นะครับ งานนะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบาย worksheet กัน ครับผมสำหรับ worksheet ในวันนี้นะครับเด็กๆครับ วันนี้นะครับจะให้เด็กๆนะครับระบายสีนะครับยังคงระบายสีเหมือนเดิมนะครับ ให้เด็กๆระบายสีอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์ให้สวยงามนะครับ แล้วก็จำแนกประเภทของอุปกรณ์นะครับ โดยใช้เครื่องหมายที่กำหนดให้นะครับ ดูซิว่าเมื่อกี้เด็กๆยังจำได้หรือเปล่านะครับ ว่าอุปกรณ์นำเข้านะครับ หรือว่า Input นะครับ อุปกรณ์ที่นำข้อมูลเข้าในคอมพิวเตอร์นะครับ ให้เด็กๆระบายสีแล้วก็วงกลมมานะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการประมวลผลนะครับ หรือว่า CPU นะครับที่เป็น สมองของคอมพิวเตอร์นะครับ ให้เด็กๆใช้เครื่องหมาย สามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยม ล้อมรอบเลยนะครับ และสุดท้ายนะครับ ให้เด็กๆใช้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ ล้อมรอบอุปกรณ์แสดงผลหรือว่า output นะครับ ยกตัวอย่างนะครับเด็กๆครับ รูปแรกเนี่ย รูปอะไรครับเนี่ย เครื่องปริ้นใช่ไหมครับเด็กๆครับ เครื่องปริ้น เอาข้อมูลเข้าหรือเอาข้อมูลออกครับ เอาข้อมูลออกใช่ไหมครับเด็กๆครับ มันปริ้นใบงานออกมาให้เราปริ้นรูปภาพออกมาให้เรานะครับ เราก็ใช้รูปสี่เหลี่ยมนะครับครอบรูปเครื่องปริ้นไว้นะครับ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะครับ และเนี่ยเด็กๆครับ มีรูปของอาจารย์ชินภัทรด้วยหรือเปล่าเนี่ยใช่หรือเปล่า ให้เด็กๆระบายสีอาจารย์ชินภัทรด้วยนะครับเด็กๆครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับก็เป็น worksheet 1 worksheet นะครับ เป็นเรื่องของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับผม และสัปดาห์หน้านะครับ เราจะมาดูกันว่าคอมพิวเตอร์ที่เด็กๆรู้จักนะครับ สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานคอมพิวเตอร์กันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวให้เด็กๆนะครับ ได้ลงมือทำใบงานนะครับ ระบายสีให้สวยงามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อาจารย์ชินภัทรลาไปก่อนนะครับเด็กๆครับ สวัสดีครับ